เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบเอ็ดนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิตติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่ หยุดเชื้อเพื่อชาติ
สุวิทย์ปฏิเสธนะคะลาออกจากตำแหน่งค่ะบอกว่าการปล่อยข่าวมาจากคลิปเก่าส่วนการคุยกับนายกรัฐมนตรีก็คุยกันแค่เรื่องงาน นายสุวิทย์เมษินทรีย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมค่ะปฏิเสธการลาออกจากตำแหน่งโดยบอกว่ามีการปล่อยข่าวออกมาในช่วงนี้เป็นคลิปเก่าค่ะพร้อมกับถามกลับด้วยว่าใครเป็นคนปล่อยข่าวนะคะซึ่งในขณะนี้ยืนยันว่าตนเองยังไม่มีการพิจารณาเรื่องของการลาออกขณะที่การพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีก็คุยกันเรื่องงานมากกว่าค่ะส่วนเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งยังไม่มีการพูดคุยกันทางนี้ต้องมีการหารือกันทั้งสามคนก่อนเพื่อให้ได้คำตอบที่ชัดเจนเนื่องจากว่านายกรัฐมนตรีแล้วก็รองนายกรัฐมนตรีสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เป็นผู้ชักชวนให้เข้ามาร่วมงานในคณะรัฐมนตรีชุดนี้ค่ะทางนี้จะมีทางออกเร็วๆนี้หรือไม่เนื่องจากพรรคพลังประชารัฐจะมีการเลือกกรรมการบริหารชุดใหม่นายสุวิทย์บอกนะคะว่าขอให้แยกเรื่องการเมืองออกจากเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีค่ะ ดูต่อกันที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวนะคะบอกว่าแผนกระตุ้นการท่องเที่ยวแพ็กเกจเที่ยวปันสุขจะต้องเข้าศบคให้นายกรัฐมนตรีพิจารณาก่อนในวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้ นายพิพัฒน์รัชกิจประการค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้กล่าวก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ค่ะถึงแผนการพิจารณาแผนกระตุ้นการท่องเที่ยวด้วยแพ็กเกจเที่ยวปันสุขโดยบอกว่าเรื่องนี้จะมีการนำเข้าสู่ที่ประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ในวันศุกร์นี้ส่วนจะผ่านความเห็นชอบหรือไม่ก็ต้องให้นายกเป็นผู้พิจารณาค่ะส่วนมาตรการการเปิดระเบียงท่องเที่ยวหรือ Travel Bubble นะคะจะมีการนำเข้าสู่ที่ประชุมครม.ในวันนี้เช่นเดียวกันค่ะ ปิดท้ายกันที่หนุมานกองปราบค่ะไปบุกล็อกตัวลุงบุญช่วยกับลูกชายหลังพบหลักฐานค่อนข้างชัดเจนเลยว่าไปฮุบที่ดินธรณีสงฆ์ สามพันแปดร้อย ไร่ที่จังหวัดจันทบุรี พันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพพันตำรวจเอกพัฒนศักดิ์บุปผาสุวรรณรองผู้บังคับการกองปราบปรามค่ะนำชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานจำนวน ยี่สิบ นายพร้อมอาวุธครบมือวันนี้นำหมายค้นจากศาลอาญานะคะไปค้นบ้านเลขที่ สามสิบสองทับสองหนึ่ง หมู่ที่ สิบ ตำบลคลองพลูอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีค่ะไปจับกุมตัวนายบุญช่วยเจริญสถาพรอายุ แปดสิบ ปีนายกิติพงษ์เจริญสถาพรอายุ สี่สิบสาม ปีบุตรชายผู้ต้องหาค่ะตามหมายจับศาลอาญาข้อหาเบิกความเท็จต่อศาลให้การเท็จต่อเจ้าหน้าที่นะคะรวมถึงการยักยอกทรัพย์ค่ะ เหตุการณ์นี้สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ มูลนิธิอธิธรรมมหาธาตุวิทยาลัยได้ส่งตัวแทนไปแจ้งความเอาผิดกับนายบุญช่วย ซึ่งเป็นน้องชายของพระกิติวุฒโตภิกขุค่ะที่มรณภาพไปแล้ว และเป็นอดีตประธานมูลนิธิอภิธรรมมหาธาตุนะคะ บอกว่ามีการยักยอกที่ดินในพื้นที่ตำบลพลวง ตำบลตะเคียนทอง อำเภอเขาคิชกูฏ และก็บางส่วนที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี ของทางมูลนิธิไปจำนวน สามพันแปดร้อย ไร่ค่ะโดยบอกว่ามีการฮุบไปเป็นของตนเอง มีการสวมสิทธิ์การครอบครองและนำไปออกโฉนดโดยมิชอบด้วยการแจ้งข้อความเท็จต่อศาลแพ่งและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่สืบสวนนะคะ เดิมทีที่ดินผืนนี้ค่ะ เป็นที่ดินสปก.มีนายสมพลโกศลานันท์เป็นผู้ครอบครอง จนกระทั่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสิบห้า พระกิติวุฒโธค่ะ ได้มีการก่อตั้งมูลนิธิอธิธรรมมหาธาตุวิทยาลัย ก็มีการเปิดรับบริจาครวบรวมเงินชาวบ้านที่เป็นทุนนะคะ มาซื้อที่ดินนี้จากนายสมพล เพื่อจะนำไปปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนาของพระสงฆ์นะคะ ในวงเงิน สิบสอง ล้านบาท แต่ว่าจ่ายเงินแค่ สี่ล้านแปดแสน อ่า จ่ายเงินแค่ แปด ล้านบาทค่ะ ส่วนอีก สี่ ล้านบาทยังไม่มีการชำระ แต่ว่าทางนายสมพลเห็นว่าที่ดินนี้เอาไปใช้ประโยชน์ทางศาสนาจึงมอบให้ไปใช้ประโยชน์ก่อนค่ะ ซึ่งหลังจากได้ที่ดินมาแล้ว พระกิติวุฒโธก็มอบหมายให้นายบุญช่วยซึ่งเป็นน้องชายเป็นผู้ดูแลที่ดิน แต่เมื่อพระกิติวุฒโธมรณภาพลงไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นายบุญช่วยก็ได้ไปยื่นขอเปลี่ยนที่ดินสปก.เป็นโฉนดที่ดินค่ะ เพื่อทำให้มีมูลค่าที่สูงขึ้น ทำให้นางสาวเขมจีราบรรทูลนิพิษและก็พลตำรวจตรีธารินจันทราทิพย์ซึ่งเป็นทายาทรุ่นหลานของนายสมพลนะคะ เกิดเห็นความผิดปกติและไม่พอใจค่ะ เพราะเห็นว่าที่ดินนี้ไม่ได้ถูกนำไปใช้ประโยชน์ทางศาสนาตามวัตถุประสงค์เดิม จึงมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นหลายคดีค่ะ และก็ลุกลามบานปลายจนเป็นเหตุการณ์นะคะ ที่ทำให้พลตำรวจตรีธารินตัดสินใจใช้อาวุธปืนกราดยิงนายบัญชานางสุภาพรภรรยาของนายบัญชา นายวิชัยอุดมธนพัฒน์และนายวิจัยสุขรม ซึ่งเป็นทีมทนายความนะคะ ภายในศาลจังหวัดจันทบุรีขณะที่กำลังนั่งรอพยานฝ่ายจำเลย แล้วก็รอผู้พิพากษาขึ้นบัลลังก์ในนัดสืบพยานฝ่ายจำเลยนัดแรกค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะกลายเป็นเรื่องที่สนใจจากสังคมค่ะ กองปราบปรามจึงรับโอนสำนวนทั้งหมดมาอยู่ในความดูแลนะคะ และสืบสวนข้อเท็จจริง จนสามารถรวบรวมพยานหลักฐานค่ะ นำไปสู่การออกหมายจับแล้วก็จับกุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ จบการเสนอข่าว สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.